การจัดท่านอนผู้ป่วยติดเตียง เพื่อป้องกันแผลกดทับบริเวณปุ่มกระดูกต่างๆ เช่น บริเวณข้อไหล่ ข้อศอก ข้อมือ บริเวณข้อเข่า ตาตุ่มด้านนอก และตาตุ่มด้านใน อุปกรณ์ ถุงมือใส่น้ำขนาดต่างๆ ขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่เราจะนำไปวาง ผ้าขนหนูขนาดเล็ก ผ้าเช็ดตัว หมอนรองขาส่วนต่างๆ เช่น ใต้ข้อเข่า และบริเวณส่วนของขา ควรเปลี่ยนท่านอนทุกสองชั่วโมง แต่ถ้าคนไข้ผอม ควรเปลี่ยนท่าเร็วกว่านั้น ท่านอนหงาย หนึ่ง คนไข้นอนราบ หนุนหมอนใต้ศีรษะ สอง ใช้ผ้ารองส่วนแขน กางแขนออกมาเล็กน้อย สาม ม้วนผ้าเป็นรูปทรงกระบอกใส่ไว้ในมือของคนไข้ สี่ ใช้หมอนรองใต้เข่าทั้งสองข้าง ห้า วางถุงมือใส่น้ำบริเวณปุ่มกระดูกที่อาจเกิดการกดทับ บริเวณหัวไหล่ บริเวณข้อศอก บริเวณข้อเข่า บริเวณตาตุ่มด้านนอก หก ใช้หมอนดันใต้ฝ่าเท้าให้ตั้งฉากเพื่อป้องกันปลายเท้าตก ท่านอนตะแคง หนึ่ง คนไข้นอนตะแคง จัดกระดูกสันหลังให้อยู่ในแนวตรง สอง จัดส่วนแขนข้างที่อยู่ด้านล่างออกมาด้านนอกอย่าให้โดนกดทับ งอข้อศอก เก้าสิบ องศา สาม ใช้หมอนรองบริเวณแขนและขาด้านบน สี่ ใช้ผ้าขนหนูรองบริเวณแขนด้านบน ห้า ใช้ถุงมือใส่น้ำรองบริเวณเข่าด้านบนและตะตุ่มด้านใน